สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่อำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยานะครับ มาดูที่ดินวิวเขาติดถนนสวยๆแล้วครับ เนื้อที่ 2 ไร่ หนึ่ง งาน สิบสอง ตารางวา ที่ตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยานะครับ ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ที่ดินหน้ากว้างประมาณ ห้าสิบสาม เมตร ลึกประมาณ แปดสิบห้า เมตรนะครับ เป็นที่ดินนาปัจจุบันก็ปลูกข้าวอยู่นะครับ ด้านหน้าก็จะมีสระน้ำนะครับ ดินดีน้ำดี มีไฟฟ้ามีถนนครบ จะซื้อเก็บเก็งกำไรในอนาคต หรือว่าจะปลูกบ้านอาศัยก็ดีนะครับ และแปลงที่ดินก็ยังอยู่ใกล้วัดป่าพุทธชินวงศารามหรือม่อนพญานาคที่นักท่องเที่ยวสายมูรู้จักกันนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและศาสนาได้รับความนิยมมากอีกที่หนึ่งเลยนะครับ โลเคชั่นจากที่ดินแปลงนี้นะครับ ไปโรงเรียนชุมชนประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ไปม่อนพญานาคประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ไปมินิมาร์ทประมาณ สอง กิโลเมตร ไปโรงพยาบาลภูกามยาว สิบสาม กิโลเมตร ไปที่ว่าการอำเภอภูกามยาวประมาณ สิบห้า กิโลเมตร เข้าอำเภอเมืองพะเยานะครับประมาณ สามสิบสาม กิโลเมตร แล้วก็ไปกว๊านพะเยาประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ที่ดินทำเลดีวิวสวยนะครับ ติดถนน การเดินทางสะดวกสบายนะครับ ใครที่มองหาที่ดินแนะนำแปลงนี้อีกหนึ่งแปลงนะครับ ขายไม่แพงนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ตามข้อมูลที่ลงไว้ให้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ